สวัสดีจ้าทุกคนมาเด้อจ้า ผมจะพาทุกคนมา นี่เด้อจ้ามาอัปเดต มาอัปเดตมาพริกนะคะ นี่เด้อค่ะ นี่เด้อจ้ามาพริกในต่างแดน มาพริกกำลังใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ ก็คือ มาอัปเดตให้ทุกคนดูเด้อจ้ะ นี่ค่ะ พริกจินดานี่ก็กำลังสิแตกยอดเด้อจ้ะแตกยอดดีขนาด พริกกะเหรี่ยงเขาก็จะใหญ่ๆนะคะ ทุกคนนี้เด้อจ้ะ เขาก็สิใหญ่ๆใบใหญ่ๆสูง คิดว่า คิดว่าประมาณนี้จ้ะเพราะว่า พริกจินดานี่สิใบผอมๆแล้วก็แตกยอดคักจ้ะนี่ค่ะ นี่นะจ๊ะก็สิมืดๆแน่เด้อค่ะ อัปเดตให้ทุกคนดูตลอดเลย นี่ค่ะ นี่จ้าทุกคน ข้างล่างก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ นี่จ้ะอันนี้ก็คือโหระพาของบุ๋มนะคะก็เดี๋ยวรออีกจากประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพาเพิ่นออกข้างนอกกันแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะอันนี้ก็อันนี้ก็คือถั่วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือพริกเด้อค่ะพริกเหมือนกันนี่ค่ะ เพราะว่าข้างบนเต็มบุ๋มก็อันนี้ก็คือโหระพานะคะ อันนี้ก็คือฟักทอง ฟักทองนี่เป็นฟักทองญี่ปุ่นเด้อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือมันหวานที่บุ๋มได้เพาะเองนะคะ ทุกคน นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือมันหวานที่บุ๋มได้ทำการเพาะเองเอาหัวเขาลงแช่น้ำให้รากเขาโผล่นะคะ ส่วนนี้ก็คืออันนั้นอีหยังก็ขิงญี่ปุ่นบ่ค่ะ ขิงญี่ปุ่นจ้ะ อันนี้ก็คือหมูเอามาให้บุ๋มก็เอามาปลูกใส่กระถางไว้ทั้งในบ้านนะคะ นี่ค่ะ มันก็อาจจะรกๆแน่เด้อค่ะทุกคนเพราะว่ายังไม่เสร็จดี บ้านยังไม่เสร็จเด้อค่ะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศที่บุ๋มได้ทำการกินแล้วก็เพาะไว้เด้อค่ะ อันไหน อันไหนแซ่บบุ๋มก็จะบีบเมล็ดเขาแล้วก็ลงใส่ในดินไว้เด้อจ้ะ แต่ส่วนมากสิเป็นอันมะเขือเทศลูกน้อยๆจะมีสีดำสีเหลือง สีดำสีเหลืองแล้วก็สีอันเขียวประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือพริกหลากหลายที่บุ๋มได้ทำการเพาะไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกไอจินดาขาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตังโอไทย อันนี้ก็เป็นอันเขาเอิ่นอีหยังก็ถั่วลันเตาบ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเพราะว่าโรยไว้ข้างนอกบ่ได้กินนะคะ ทุกคนก็ต้องใช้ด้วยวิธีนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้องใส่วิธีนี้จังสิได้กินเด้อค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือน้องหมาบุ๋มนะคะ อันนี้ก็คือต้นกล้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมหลังบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสวนที่บุ๋มได้ ที่บุ๋มได้ไอ้นั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ สวนที่บุ๋มได้ทำไว้นะคะ นี่จ้ะกสิพายางไปเบิ่งหลังบ้านก่อนเด้อค่ะว่า อันนี้ก็คือนี่ค่ะ อันนี้ก็คือกอไผ่นะคะ อันนี้ก็คือบักยมฝรั่งจ้ะ อันนี้ก็คือถังที่บุ๋มปลูกพริกทุกปีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือกล่องปุ๋ยหมัก นี่จ้ะ อันนี้ก็คือผักหลากหลายก็คือกำลังพัฒนาสวนนะคะ นี่จ้ะทุกคนมาหลังบ้านอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชะพูที่ผมได้ซื้อมาวันนั้นนะคะ อันนี้ก็คือถั่วถั่วกะเหย้าอัดลาดแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือผักสลัดที่ปลูกไว้กินนะคะ ทุกคนงามคักจ้ะ งามมากงามเหลือ อันนี้ก็คือบัวหิมะด้วยจ้ะ นี่นะคะมะเขือปาดทุกคนจ้าอ๋อโชคดีไปจ้ะ นึกว่าเพลี้ย เพราะว่าต้นไม้ที่ซื้อมาจากร้านอื่นนี่เพลี้ยสิมีหลายค่ะบ่รู้ว่ามันจะอยู่ในดินหรือว่าบ่รู้ว่ามันอยู่ในดินหรือว่ายังไงนะคะ ทุกคนแต่ก็คือพยายามอันนั้น ดูแลเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะถั่วของเรา อันนี้คือเปปิโนเมลอน อันต้นต้นไม้ทุกอย่างที่บุ๋มได้ซื้อมาบุ๋มก็จะเอาลงใส่กระถาง เปลี่ยนกระถางใหญ่เลยเด้อค่ะ นี่จ้ะ เพื่อรากเขาจะได้สมบูรณ์ อันนี้ก็คือต้นหอมที่ปลูกไว้กินนะคะ ทุกคน ชาลอตจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือมะตูมแขกเด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งติดยอดแบบ สุดยอดจ้ะ ส่วนอันนี้ก็คือมันหวานนะคะ นี่จ้ะ ที่ผมได้ซื้อมา อันนี้ก็คือแตงหลากหลาย นี่จ้ะ มันก็คือมอนนะคะ อันนี้ก็คือนี่จ้ะ ผักกวางตุ้ง อันนี้ก็คือ นี่จ้ะ พุทราจีนก็กำลังแตกยอดงามค่ะจ้ะทุกคน ได้น้ำไข่ไปนะคะ ได้ไข่ อันนี้ก็คือใบมะกรูดเด้อค่ะ อันนี้ก็คือต้นมะกรูด ทุกคนดูใบนะคะ อลังการงานสร้างบ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ นี่จ้ะ ข้าวโพดที่ผมได้ทำการเพาะไว้แล้วก็อันมักอึนะคะ ฟักทอง ฟักทองอันนั้นญี่ปุ่นคือกันจ้ะ สีเขียวเขียว ส่วนนี้ก็เป็นบัวหิมะเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศเด้อค่ะ ติดดอกเลยเด้อค่ะ นี่จ้ะ ส่วนในกล่องนี้ก็เป็นบัวหิมะเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ในกล่องนี่ อันนี้ก็เขือเทศมะเขือเทศที่ผมได้เพาะไว้เด้อค่ะกำลังใหญ่ ส่วนอันนี้ก็นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้บุ๋มก็จะทำการแยกใส่กระถางนะคะทุกคน นี่จ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะ